ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการถอดระบบ EGR ทั้งยวงนะฮะ อันนี้คือตัวหลอดคูลเลอร์ EGR นะทั้งยวงนะ ที่ทำการถอดนะที่มีปัญหาเรื่องแตกนี่ไงฮะ นี่หลักฐานทนโท่น้ำฉ่ำเลย น้ำเต็มไปด้วยน้ำปกติตรงเนี้ยจะต้องมีแค่ไอเสียวิ่งผ่านจะไม่มีน้ำแบบนี้นะฮะ และนี่ก็เป็นในส่วนของตัวท่อรวมไอดีตัวบนนะที่เราได้ทำการล้างทำความสะอาดที่เรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นลิ้นปี่ผีเสื้อ ส่วนนี้ก็เป็นตัวท่ออินเตอร์บนเราก็ได้ทำการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว นะครับผมแล้วก็ตัวท่อรวมไอดีบนเราก็จะอุดนะอุดด้านหนึ่ง คือจริงๆเนี่ยมันจะเป็นรูที่จะให้ไอตัวข้องอเนี่ยเสียบเข้าไปนะฮะข้องอมันจะเสียบเข้าไปอย่างนี้นะฮะ แต่ทีนี้พอเราถอดไอตัวข้องอไอตัวเสื้อวาล์ว EGR นี้ออกรูนี้มันก็จะเป็นต้องปิดไปด้วยนะฮะ test ง่ายๆลองบีบที่ท่อน้ำก่อน อ้าว ท่อน้ำบีบลงนะฮะมันไม่แน่นไม่ตึงนะฮะ มีโอกาสที่ฝาจะไม่โก่งนะคันนี้อาจจะรอดนะฮะเนี่ยบีบท่อน้ำแล้วท่อน้ำมันยวบนะเดี๋ยวมาลุ้นอีกทีตอนเปิดตัวฝาถังพักน้ำนะฮะถ้าไม่มีลมดันแรงไม่มีน้ำพุ่งออกมาก็คือฝาสูบไม่โก่งนะฮะ มาร่วมลุ้นไปพร้อมกัน โอเคไม่มีลมดันไม่มีน้ำดันนะฮะคันนี้รอดนะครับฝาสูบไม่โก่งนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะที่ติดตามรับชมช่อง auzaa racing นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับรถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว T6 นะ 2.2 เกียร์ออโต้นะฮะวันนี้รถยนต์คันนี้เข้ามาด้วยปัญหาซึ่งมักจะพบ ในรถยนต์รุ่นนี้นะทั้ง ฟอร์ด เรนเจอร์ แล้วก็ Mazda BT 50 Pro นะฮะปัญหาที่ว่าก็คือ ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ สตาร์ทเครื่องยนต์ต้องมาดูตรงนี้ นี่เห็นไหมเห็นอะไรปะ เห็นอะไรปะ ควันขาวนะออกที่ปลายท่อไอเสีย ควันขาวออกที่ปลายท่อไอเสียนะฮะ แล้วก็เครื่องมีอาการแปลกๆเสียงแปลกๆนะ มีอาการแปลกๆเครื่องมันจะออกเหมือนอาการสั่นๆเครื่องเหมือนเดินไม่เรียบเดินไม่ เดินสะดุดนั่นเองพอดับเครื่องก่อน ติดเครื่องนานไม่ได้นะฮะแล้วก็ดูตรงนี้ นี่คือท่อไอเสีย แล้วเห็นอะไรไหม น้ำนะฮะ น้ำมันหยดออกมาจากท่อไอเสีย นะฮะเนี่ย หยดลงพื้นเต็มเลยเห็นไหม เนี่ยหยดลงพื้นเต็มเลย นะฮะ น้ำมันออกมาจากท่อไอเสียนะฮะ ออกมาจากท่อไอเสีย นะครับผม นี่ เห็นเลยว่าหยดเนี่ย เห็นไหม เนี่ยคือน้ำนะฮะที่หยดออกมานี่คือน้ำนะฮะ น้ำเลย น้ำ นะฮะ คือรถคันนี้ คูลเลอร์ EGR แตกหรือ EGR แตกนั่นเองนะฮะ และเขาไม่ได้อุด EGR นะคันนี้ไม่ได้อุด EGR มารถเลขไมล์ 100,000 โลนะไม่เคยทำอะไรเกี่ยวกับ EGR เลยไม่ได้อุดด้วยไม่ได้ถอดด้วยนะฮะยังมีระบบ EGR อยู่แต่ตอนนี้นะตอนนี้คือคูลเลอร์ EGR มันแตกมันก็เลยเป็นเหตุให้น้ำนะไปเข้าหัวลูกสูบได้ นะก็เลยมีควันขาวออกปลายท่อไอเสียให้เห็นแล้วก็มีน้ำหยดออกมาจากท่อไอเสียให้เห็นนั่นเอง นะฮะคันนี้ขึ้นรถสไลด์มานะเพราะว่า มันขับไม่ได้เครื่องมันสั่นแรงมากนะเครื่องมันสั่นแรงมากนะพอน้ำมันเข้าหัวลูกสูบไงพอน้ำมันเข้าหัวลูกสูบหัวลูกสูบมันก็เกิดการเผาไหม้เกิดการจุดระเบิดไม่ได้นะเพราะว่าน้ำมันไม่ได้เผาไหม้เหมือนน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมก็เลยทำให้ มีควันขาว นะฮะออกที่ท่อไอเสียแล้วก็เครื่องยนต์สั่นไม่มีกำลังเครื่องอื้อเครื่องตื้อนะฮะ ก็ จากการ ตรวจเช็คดูก็เป็นไปได้เลยค่อนข้างจะ 100% ว่าคือหลอดคูลเลอร์ EGR มันแตกนะแล้วน้ำเข้าหัวลูกสูบไปเรียบร้อยนะเพราะรถคันนี้เขาไม่ได้อุด EGR ด้วยนะพอไม่ได้อุดพบวาล์ว EGR เปิดก็น้ำจากหลอดคูลเลอร์นะที่มันแตกเข้าไปมันก็จะวิ่งเข้าหัวลูกสูบได้เลย นะตามท่อต่างๆที่ ระบบ EGR เขาออกแบบมานะครับผมเพราะฉะนั้น คันนี้ก็ต้องมาวัดดวงกันอีกทีว่าฝาสูบมันจะโก่งหรือเปล่านะเพราะว่าน้ำมันเข้าไปนะฮะเพราะว่าเจ้าของแจ้งว่าเขาขับอยู่เลยเห็นควันขาวออกที่ปลายท่อไอเสียคือรถคันนี้กำลังวิ่งอยู่เลยนะวิ่งใช้งานอยู่แล้วมีควันขาวออกท่อไอเสียแล้วก็รถมีอาการตื้อๆนะเร่งไม่ขึ้น เร่งไม่ออกนั่นเองนะฮะเพราะว่าน้ำมันได้เข้าหัวลูกสูบไปแล้ว ทีนี้ ขั้นตอนในการทำก็คือต้องมาถอดระบบ EGR ออกก่อนนะถอดระบบ EGR ออกอุดให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ต้องลองเอารถไป ขับหรือลองไปวิ่งดูว่า พอถอดระบบ EGR ออกแล้วเนี่ยเอาไปวิ่งแล้วเนี่ย น้ำมันจะดันหรือเปล่าถ้าน้ำมันดันนะน้ำมันดันขึ้นตัวถังพักน้ำก็หมายความว่า ฝาสูบโก่งเรียบร้อยแต่ถ้าถอดระบบ EGR เสร็จเรียบร้อยแล้วประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วลองเอารถไปวิ่งแล้วน้ำไม่ดันขึ้นถังพักก็รอดตัวไปในส่วนของตัวฝาสูบไม่โก่งก็มันก็จะจบแค่นั้นนะแต่ถ้าประกอบแล้วเอาไปวิ่งแล้ว น้ำดันขึ้นถังพักน้ำนะฮะก็เรียบร้อยต้องเปิดฝาสูบปาดแน่นอนหรือว่าต้องถอดออกมาเช็คความเสียหายก่อนนะฮะตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าจะเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะฮะมันจะต้องถอดระบบ EGR แล้วเอารถไปวิ่งดูก่อนนะฮะถ้าน้ำดันก็คือต้องเปิดฝาสูบพอเปิดฝาสูบก็จะมาดูแหวนลูกสูบอีกทีว่าเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะฮะเพราะฉะนั้น คันนี้ ไม่ใช่คันแรกที่เราเจอนะฮะ เรื่องอาการเรื่องคูลเลอร์ EGR แตกแล้วน้ำเข้าหัวลูกสูบแบบนี้ไม่ใช่คันแรกที่เราเจอแล้วผมเชื่อว่า หลายๆที่นะก็เคยเจอเรื่องแบบนี้หรือว่าแม้แต่คุณผู้ชมที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ทั้ง ฟอร์ด เรนเจอร์ แล้วก็ Mazda BT50 Pro ต้องมีประสบการณ์ในเรื่องนี้แน่นอนถ้าใครไม่ได้อุด EGR นะฮะอย่างน้อยถ้าคุณไม่ได้ถอดทั้งระบบก็แนะนำให้อุดเพราะว่าในกรณีที่หลอดคูลเลอร์ EGR แตกเครื่องคุณจะไม่เป็นแบบนี้นะน้ำมันจะได้ไม่เข้าหัวลูกสูบนะจะได้ไม่มีปัญหากับเครื่องยนต์นะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามา ดำเนินการนะขั้นตอนในการถอดระบบ EGR ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันอีกทีว่า มีความเสียหายมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ตัวน้ำมันเครื่องก็น่าจะต้องถ่ายด้วยเพราะว่าน้ำมันเข้าไปในหัวลูกสูบน้ำมันก็มันสามารถปนเข้าไปกับตัวน้ำมันเครื่องตอนนี้น้ำน่าจะอยู่ที่ตัวก้นอ่างน้ำมันเครื่องเยอะพอสมควรนะจะต้องทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะครับผม
อยากรู้ว่า
คุณผู้ชม ตอนนี้เรากำลังทำการ
เนี่ย
จะลองถ่ายตัวน้ำมันเครื่องดูว่ามันมีน้ำนะฮะปนอยู่ใน
เนี่ย
ก้นอ่างหรือเปล่า
ชัดจัง
จริงๆนะฮะมีน้ำจริงๆด้วยนะฮะน้ำลงไปอยู่ที่ก้นอ่างแล้ว ก็คือน้ำเข้าหัวลูกสูบเต็มๆเลย นะฮะ น้ำเข้าหัวลูกสูบเต็มๆเลยนะฮะตอนนี้มีน้ำปนอยู่ใน เครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะฮะ มีน้ำปนอยู่ในเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนั่นเอง นะครับ
เนี่ย มาแล้วนะ
นี่เรา
เนี่ย
เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันเป็นน้ำปนกับน้ำมันเครื่องนะฮะสีมันจะไม่เหมือนน้ำมันเครื่องปกตินะฮะ มันจะไม่เหมือนน้ำมันเครื่องปกตินะครับผม
หลบนะ หลบแล้วนะ
น้ำเข้าไปในเครื่องยนต์เต็มๆเลยนะตอนนี้อันตรายนะฮะอันตราย
เนี่ย
ท่านใดไม่รู้เนี่ยฝืนขับไปเนี่ยสามารถทำให้เครื่องพัง ได้เลยนะต้องถึงขั้นโอเวอร์ฮอลเครื่องเลยนะฮะ
หนูหลบหน่อยนะเผื่อมันพุ่งมันมีน้ำ
พอก่อน ให้มันหยดให้มันหยดจะดูน้ำไงจะดูน้ำเนี่ยเห็นไหม น้ำมันไหลออกมาเลยนะฮะก็คือเนี่ยเห็นไหม คือน้ำเวลามันปนกับน้ำมันเครื่องมันจะแปลกๆมันจะไม่เหมือนสีน้ำมันเครื่องปกติทั่วไปนะเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันเป็นน้ำเนี่ยเห็นไหมที่มันไหลออกมาเนี่ยคือน้ำเลยนะฮะที่หยดเนี่ยคือน้ำเลย นะฮะน้ำเลยน้ำ 100% เลยนะฮะ
ไปช้ากันนะ
น้ำปนเข้าไปใน เครื่องยนต์นะปนกับน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะฮะ
มานะ
อันนี้เราก็ต้องถ่ายออกด้วยนะครับผม นี่ นะฮะ คือตอนนี้ไม่มากกันน้อยละคือมีน้ำปนอยู่ใน เครื่องยนต์ปนอยู่ในน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ต้องถ่ายออกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนตัวน้ำมันเครื่องใหม่นะครับผม เปลี่ยนตัวน้ำมันเครื่องใหม่ด้วยนะฮะ เพราะว่ามันมีน้ำปนเข้าไปในเครื่องยนต์แล้วใช้ไม่ได้คันนี้ก็เดี๋ยวพอถอดระบบยาเสร็จก็อาจจะต้อง ทำการฟัชชิ่ง ตัวเครื่องยนต์ด้วยนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปล้าง คราบน้ำต่างๆที่มันวนอยู่ในเครื่องยนต์นะเพราะเวลาน้ำมันปนไปกับน้ำเครื่องนะน้ำมันเครื่องมันจะถูกดูดขึ้นไปหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะตามไปด้วยเลย เพราะฉะนั้นต้องคลีนเรื่องเครื่องยนต์ให้สะอาดนะก่อนที่จะเติมน้ำมันเครื่องตัวใหม่ เดี๋ยวเราถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วก็ จะทำการถอดระบบ EGR ออกต่อไปนะฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้ทำการถอดตัว ท่อ ID บนนะออกแล้วอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว ชุด EGR นะกับตัวท่อลม ID ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องถอดมาล้างทำความสะอาดด้วยนะเพราะคันนี้เราต้องทำการถอดระบบ EGR ออกนะก็จะมีตัวข้องอที่ต่อลงไป ตรงเสื้อวาล์วแล้วไปต่อกับตัวหลอดคูลเลอร์ EGR ที่มีปัญหาเรื่องแตกนะฮะและตัวนั้นก็คือตัวมอเตอร์ EGR นะฮะชุดนี้เดี๋ยวเราต้องถอดมาหมดเลยนะฮะ และอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวท่อรวม ID ตัวบนนะลิ้นปี่ปิดเสื้อแล้วก็ท่ออินเตอร์บนนะดูจากสภาพแล้วค่อนข้างเขลอะเลยนะอันนี้ก็เป็นท่อรวม ID ตัวบนอันนี้เราก็ต้องล้างทำความสะอาดให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการล้างทำความสะอาดให้ด้วยเลยนะครับผมในขั้นตอนของการถอดระบบ EGR นะพวกนี้เราก็จะจัดการล้างทำความสะอาดให้ด้วยนะครับผม ส่วนในตัวข้องงอข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเราไม่ได้ใช้ละเดี๋ยวเราจะถอดออกเลยถอดทิ้งไปเลยนะฮะ เพราะว่าคันนี้มีปัญหาในเรื่องของหลอดคูลเลอร์ EGR มันแตกอยู่นะฮะมันเลยทำให้น้ำเข้าไปในเครื่องยนต์เข้าไปในหัวลูกสูบได้นะฮะน้ำที่มันเข้าทางหลอด EGR มันก็จะวิ่งขึ้นตามตัวข้องอเนี้ยข้องอเนี้ยแล้วก็มาเข้าในชุด ID นะตัวท่อ ID ล่างนู้นเดี๋ยวเราก็ ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้ด้วยเลย นะฮะ เดี๋ยวพอเราถอดระบบ EGR นี้หมดนะปิดทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว มันก็จะไม่มีเขม่ามาที่ทางฝั่งท่อ ID และอากาศมันก็จะสะอาดนะฮะมันก็จะไม่มีเขม่าเข้าไปในหัวลูกสูบได้นะครับผมอันนี้เป็นการแก้ปัญหานะฮะสำหรับรถรุ่นนี้นะทั้ง Ford Ranger แล้วก็ Mazda BT 50 Pro นะที่เป็นเครื่อง 2.2 แล้วก็ 3.2 นะครับผม ปัญหาพวกนี้ ยังมีให้พบอยู่เรื่อยๆในส่วนของเรื่อง คูลเลอร์ EGR แตกนะและน้ำเข้าหัวลูกสูบ อย่างน้อยถ้าคุณไม่ได้ถอดเนี่ยก็แนะนำให้คุณอุดไว้ก็ยังดีเพราะในกรณีที่หลอดมันแตกเนี่ยน้ำมันจะได้ไม่เข้าเครื่องนะฮะเหมือนเช่นคันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะเนี่ยอย่างคันเนี้ยก็ต้องมานั่งวัดดวงกันดูอีกทีว่าฝาสูบจะโก่งหรือเปล่านะฮะเพราะน้ำมันเข้าไปหัวลูกสูบเต็มๆเลยนะครับผม คุณผู้ชม เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการยกหลอด cooler EGR นะที่มันมีปัญหาเรื่องแตกออกมานะฮะ ก็คือยกออกมาทั้งยวงยกออกมาทั้งหมดเลยนะฮะสำหรับตัวหลอด cooler EGR นะครับผม นะฮะมันจะอยู่ด้านหลังเครื่องเลยนะฮะ จะค่อนข้าง ใช้เวลาในการถอดการรื้อพอสมควรนะครับสำหรับตัวหลอด cooler EGR นะฮะ เวลามันแตกขึ้นมามันก็จะทำให้น้ำนะไหลผ่านตัวหลอดด้านในแล้ววิ่งขึ้นมาตามตัวเสื้อวาล์ว EGR เข้าข้องอข้างบนแล้วก็มาเข้าตัวท่อลม ID อีกทีนึง มันก็เป็นเหตุให้ตัวน้ำมันเข้าไปในหัวลูกสูบได้ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้อุดนะฮะ EGR ไว้นะฮะ นี่แหละมันก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เครื่องยนต์มีปัญหาได้ ในตอนที่หลอด cooler EGR มันแตกนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ถอดทิ้งก็แนะนำให้ อุดมันไว้ก่อนในกรณีที่มันแตกมันจะได้ น้ำจะได้ไม่เข้าเครื่องไม่เข้าหัวลูกสูบนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนในการถอดระบบ EGR ทั้งยวงนะฮะอันนี้คือตัวหลอด cooler EGR นะทั้งยวงนะ ที่ทำการถอดนะที่มีปัญหาเรื่องแตกนี่ไงฮะ นี่หลักฐานทนโทษน้ำฉ่ำเลยน้ำเต็มไปด้วยน้ำปกติตรงเนี้ยจะต้องมีแค่ไอเสียวิ่งผ่านจะไม่มีน้ำแบบนี้นะฮะแต่นี่เนื่องจากตัวหลอดมันแตกแล้วนั่นเองเนี่ยมันเลยทำให้มีน้ำออกมานะตรงนี้จริงๆจะต้องมีแค่ไอเสียเท่านั้นจะไม่มีน้ำแบบนี้นะฮะแต่เนื่องด้วยตัวหลอดด้านในมันเป็นห้องห้องหนึ่งแล้วก็จะมีไอหลอดเล็กๆพวกนี้เยอะเลยแล้วมันจะมีน้ำหล่ออยู่ในหลอดนี้เนี่ยท่อสองท่อนี้คือท่อน้ำที่วิ่งเข้ามาในหลอดกับออกไปในหลอด ส่วนไอ้หลอดเล็กๆที่เห็นเหมือนเป็นหลอดดูดน้ำเนี่ยก็คือเป็นจุดที่ไอเสียต้องวิ่งผ่านไป นะฮะเป็นไอเสียที่วิ่งผ่านไปรูเล็กๆทีนี้ไอ้รูเล็กๆพวกนี้แหละมันแตกมันดันแตกนะฮะมันก็เลยทำให้ น้ำ เข้าไปทางฝั่งไอเสียฝั่งไอเสียวิ่งออกไปทางน้ำได้นั่นเองนี่แหละคือต้นตอนะ ก็คือหลอดตัวนี้แหละมันแตกนะฮะเนี่ยฉ่ำแฉะไปเลย นะปกติมันจะต้องไม่มีน้ำแบบนี้มันจะต้องแห้งๆมีแต่คราบเขม่าเท่านั้นมีแต่คราบเขม่าไอเสียนั้นที่จะวิ่งผ่านไอ้รูเล็กๆพวกนี้ลงไปได้นะฮะ แต่นี่เนื่องจากตัวหลอดมันแตกนะฮะเนี่ย ตัวหลอดมันแตกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันเลยมีน้ำ นะฮะปกติตรงนี้ต้องมีแค่หลอด จะต้องมีแค่เขม่าไอเสียที่วิ่งผ่านในรูเล็กๆพวกนี้เข้าไป นะครับนะฮะเวลาอุดก็คือเราอุดตรงนี้นี่ อุดตรงนี้นะฮะ มันจะเชื่อมต่อกันอย่างนี้ตรงนี้มันจะไปเชื่อมต่อกับเขาควายไอเสียเขาควายไอเสียและไอเสียจะวิ่งผ่านหลอดนี้มาขึ้นตรงนี้แล้วเข้าที่ตัวเสื้อวาล์วนะฮะอันนี้เป็นตัวเสื้อวาล์ว EGR นะฮะแล้วมันก็จะมาวิ่งขึ้น มาวิ่งผ่านนี่มาเชื่อมต่อนี่แล้วก็วิ่งขึ้นตามท่อนี้ท่อนี้ก็จะไปต่อเข้ากับตัวท่อรวมไอดีตัวบนอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปต่อเข้าตัวห้องเผาไหม้นะฮะมันก็เลยเป็นเหตุว่าแตกในนี้ นะฮะ แตกในนี้น้ำวิ่งผ่านมานี้เข้าทางนี้แล้วก็มาเข้าทางเสื้อวาล์วแล้วก็วิ่งขึ้นมาทางนี้แล้วก็ไปเข้าหัวลูกสูบนั่นเองนะฮะที่ทำให้ รถคันนี้มีอาการเรื่องควันขาว นะมีอาการเรื่องควันขาวแล้วก็น้ำออกท่อไอเสียได้นะแล้วก็เครื่องยนต์มีเสียงที่แปลกๆเครื่องยนต์มันจะตื้อๆวิ่งไม่ออกเพราะว่าตัวน้ำมันเข้าไปในหัวลูกสูบนะมันจะทำให้ เกิดการที่เครื่องยนต์ไม่เกิดการจุดระเบิดนะเพราะมวลน้ำมันไม่ได้เกิดการเผาไหม้เหมือน น้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันดีเซลนะฮะมันก็เลยเหมือนกับ ทำให้ไม่เกิดการเผาไหม้มันก็จะ เครื่องมันก็จะตื้อเครื่องมันก็จะสะดุดนั่นเองนะฮะหลักการมันจะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ อันนี้เราก็ทำการถอดตัว หลอดมันละ ออกมาเรียบร้อยแล้วต้นเหตุ ปัญหานะของคันนี้เรียบร้อยแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำการอุดปิดตรงเขาควายไอเสียนะฮะแล้วก็ใส่ตัว ท่อรวมไอดีนะฮะใส่ตัวท่อรวมไอดี และนี่ก็เป็นในส่วนของตัวท่อรวมไอดีตัวบนนะที่เราได้ทำการล้างทำสะอาดที่เรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นลิ้นปี่ผีเสื้อ ส่วนนี้ก็เป็นตัวท่ออินเตอร์บนเราก็ได้ทำการล้างทำสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว นะครับผมแล้วก็ตัวท่อรวมไอดีบนเราก็จะอุดนะอุดด้านหนึ่ง คือจริงๆเนี่ยมันจะเป็นรูที่จะให้ไอตัวข้องอเนี่ยเสียบเข้าไปนะฮะข้องอมันจะเสียบเข้าไปอย่างนี้นะฮะ แต่ทีนี้พอเราถอดไอตัวข้องอไอตัวเสื้อวาล์ว EGR นี้ออกรูนี้มันก็จะเป็นต้องปิดไปด้วยนะฮะปิดไปด้วยเลยนะฮะเพื่อที่ว่าอากาศไม่ได้วิ่งเข้าห้องเผาไหม้ไปเลยนะครับผม จะได้ไม่รั่วออกนั่นเองนะอันนี้คือขั้นตอนในการถอดระบบ EGR ทั้งยวง นะครับผม ก็เดี๋ยวเราอุด EGR ทั้งหมดปิดทางไอเสียทั้งหมดปุ๊บนะฮะเดี๋ยวเราก็จะ นำรถนะเติมน้ำมันเครื่องแล้วก็นำรถออกไปทำการวิ่งเทสวิ่งทดสอบว่า มีความเสียหายไปในส่วนของตัว ฝาสูบหรือเปล่านะน้ำมันจะดันหรือเปล่านะฮะ
รถชนทีมเดือดร้อนอีกเดือดร้อนพวกเน็ต
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้ทำการประกอบนะฮะทุกอย่างนะเข้าไปที่ตัวรถเรียบร้อยนะแล้วก็ได้ทำการถอดตัว ไอชุด cooler EGR ระบบ EGR ออกแล้วนะฮะไอตัวหลอด cooler ที่มันมีปัญหาเรื่องแตกนะที่มีน้ำเข้าไปเต็มเลยนะฮะตอนนี้เราถอดหมดแล้วนะแล้วก็อุดตัว ท่อรวมไอดีตัวบนเรียบร้อยแล้วนะฮะคือรถคันนี้ไม่มีระบบ EGR แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูกันนะฮะ มาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูกันนะครับผม
ร้านที่ดังๆ
ตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทติดขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะเครื่องยนต์สตาร์ทติดขึ้นมาเรียบร้อย นะครับผม เหลืออีกหนึ่ง step ที่เราจะต้องทำก็คือนำรถคันนี้ออกไปทำการวิ่งนะให้เครื่องยนต์มันทำงาน เพื่อที่จะเช็คในส่วนของเรื่อง ฝาสูบมันจะโก่งหรือเปล่านะฮะเพราะว่า <coughs> หลอด EGR มันแตกขณะที่รถวิ่งอยู่นะฮะ แล้วน้ำมันไปเข้าหัวลูกสูบได้เลยนะที่ควันขาวนั่นแหละฮะ ทีนี้เราจัดการในเรื่องหลอด EGR เรียบร้อยถอดระบบ EGR ออกเรียบร้อยนะฮะ ก็เหลือเอารถไปลองวิ่งดูว่า ฝามันโก่งน้ำจะดันหรือเปล่าก็คือถ้าไปวิ่งแล้วนะฮะ น้ำไม่ดันขึ้นหม้อพักนะฮะก็เป็นอันว่าจบแค่การถอดระบบ EGR เครื่องไม่ต้องไปทำอะไรมันแต่ถ้าไปวิ่งแล้วนะฮะน้ำดันขึ้นหม้อพักนะฮะ ก็ step ต่อไปคือต้องเปิดฝาสูบดูแล้วครับนะฮะวิธีการเช็คก็คือเอารถไปวิ่งนะฮะแล้วก็มาลองเปิดตัวฝาถังพักน้ำนี้ดูนะฮะถ้าฝามันโก่งมีอากาศเข้าไปในระบบได้เนี่ยเวลาเรามาเปิดตัวถังพักน้ำเนี่ยมันจะมีลมดันขึ้นมาเลยนะฮะมีลมดันขึ้นมากับไอตัวอีกวิธีหนึ่งที่จะเช็คคือบีบไอตัว ท่อน้ำบนนี้นะฮะถ้าบีบไปแล้วมันนิ่มนะไปวิ่งให้ร้อนเลยให้เครื่องยนต์ร้อนเลยถ้าบีบไปแล้วมันนิ่มอย่างนี้ก็คือฝาไม่โก่งแต่ถ้าฝามันโก่งมีอากาศเข้าไปในระบบได้เนี่ย มันจะตึงๆแน่นๆแข็งๆนะฮะตึงๆแน่นๆแข็งๆแล้วพอไปเปิดฝาถังเนี่ยมันจะดันมีลมดันมาฟู่เลยนั่นแหละคือเรียบร้อยฝาโก่งนะฮะก็เดี๋ยวเราเอาไปวิ่งทดสอบดูนะสัก5 โล 10 โลให้เครื่องยนต์มันร้อนนี่แหละแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดตัว ฝาถังพักน้ำดูนะฮะมาลุ้นกันต่อไปว่าจะรอดหรือไม่รอดนะฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้นำรถออกมาทำการวิ่งเทสนะฮะวิ่งทดสอบแล้วนะฮะ ตอนนี้วิ่งไปทั้งหมด22โลแล้วนะผมจับทิป A ไว้อยู่นะฮะ วิ่งไปทั้งหมด22กิโลแล้วนะฮะ เดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวเราก็จะวิ่งกลับไปที่อู่นะฮะเพื่อที่จะ เปิดฝากระโปรงดูนะแล้วก็ดูว่า ฝามันโก่งเปล่านะฮะก็คือการ เปิดตัวถังพักน้ำดูนะว่ามันมีลมดันขึ้นมาหรือว่ามีน้ำดันขึ้นมาที่ ตัวถังพักน้ำหรือเปล่านะฮะ ถ้ามันมีลมดันหรือว่าน้ำดันขึ้นมาที่ ถังพักน้ำก็คือฝาสูบโก่ง แต่ถ้าเปิดฝาถังพักน้ำแล้วไม่มีลมดันขึ้นมาไม่มีน้ำดันขึ้นมาก็ ถือว่าฝาสูบไม่โก่งนะฮะก็คือ รถคันนี้ก็จะรอดนะฮะไม่ต้อง เปิดฝาสูบนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่อู่นะฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราวิ่งกลับมาถึงที่อู่แล้วนะฮะรวมระยะทางที่เราทำการวิ่ง test ไปนะฮะ 32.6 กิโลนะรถคันนี้เลขไมล์ 100,000 โลอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อซิว่า ฝาสูบเขาจะโก่งหรือเปล่านะฮะฝาสูบจะโก่งหรือเปล่านะครับผม มาลุ้นกันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงดูเนาะ แป๊บหนึ่งนะฮะ คุณผู้ชมเราได้ทำการเปิดตัวฝากระโปรงขึ้นมาเรียบร้อยนะหลังจากที่เราไปวิ่ง test มา32กว่ากิโลนะฮะ test ง่ายๆลองบีบที่ท่อน้ำก่อน ท่อน้ำบีบลงนะฮะมันไม่แน่นไม่ตึงนะฮะ มีโอกาสที่ฝาจะไม่โก่งนะคันนี้อาจจะรอดนะฮะเนี่ยบีบท่อน้ำแล้วท่อน้ำมันยวบนะเดี๋ยวมาลุ้นอีกทีตอนเปิดตัวฝาถังพักน้ำนะฮะถ้าไม่มีลมดันแรงไม่มีน้ำพุ่งออกมาก็คือฝาสูบไม่โก่งนะฮะ มาร่วมลุ้นไปพร้อมกัน โอเคไม่มีลมดันไม่มีน้ำดันนะฮะคันนี้รอดนะครับฝาสูบไม่โก่งนะฮะ มีน้อยคันนะที่จะโชคดีแบบคันนี้นะฮะในกรณีที่หลอดคูลเลอร์ EGR มันแตกนะฮะแล้วไม่ได้ใส่แผ่นอุด EGR เนี่ยแล้วน้ำไปเข้าหัวลูกสูบเนี่ย น้อยคันที่จะรอดที่จะฝาสูบไม่โก่งนะแต่คันนี้รอดนะเพราะว่าเจ้าของรถเขาบอกว่าเขาเห็นควันขาวๆออกที่ปลายท่อเขาก็เลยรีบจอดแล้วก็ดับเครื่องทันทีไม่ได้ฝืนขับนะฮะเขาไม่ได้ฝืนขับ ก็เลยเป็นการโชคดีของเขาที่ไม่ทำให้ตัวเครื่องยนต์เสียหายนั่นเองนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะท่านใดใช้รถรุ่นนี้อยู่นะทั้ง ฟอร์ด เรนเจอร์ แล้วก็ Mazda BT 50 Pro นะทั้งเครื่อง 2.2 3.2 นะครับ ไอตัวระบบ EGR Cooler EGR รุ่นนี้มันแตกกันบ่อยนะฮะผมก็ทำคลิปให้ดูไปในหลายๆคลิปแล้ว นะฮะอย่างน้อยถ้าคุณยังไม่ได้ถอดนะให้ใส่แผ่นอุดไว้ก็ยังดีเผื่อในกรณีที่หลอดมันแตกแล้วน้ำมันทะลักมาเข้าหัวลูกสูบเนี่ยนะฮะเครื่องจะได้ไม่พังเพราะว่าถ้าเราใส่แผ่นอุดเนี่ยน้ำมันจะติดตรงแผ่นอุดอย่างเต็มที่มันก็ไหลออกไปทางท่อไอเสียแค่นั้นเองนะมันไม่มีไม่กี่คันหรอกที่มันจะโชคดีแบบคันนี้นะเพราะส่วนใหญ่ก็จะเจอในเรื่องของเครื่องยนต์พังนะถ้าน้ำเข้าหัวลูกสูบได้เมื่อไหร่โอกาสที่ฝาสูบมันจะโก่งมีอยู่สูงเลยทีเดียวนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวคันนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง flushing อะไรใหม่แล้วก็เปลี่ยนตัวน้ำยาหม้อน้ำใหม่อันนี้เราเติมน้ำเครื่องเก่ากับเติมน้ำเปล่าวิ่งไปก่อนเผื่อในกรณีนะฮะเผื่อในกรณีที่ฝามันโก่งมันจะได้ไม่ได้ต้องเสียของไอ้พวกนี้นะฮะอันนี้คือใส่เพื่อทำการวิ่ง test เท่านั้นเองนะฮะโอเคครับก็ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะกับฝากกด Subscribe ด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาด การติดตามรับชมนะเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงแล้วก็การบำรุงรักษารถยนต์ ฟอร์ด เรนเจอร์ แล้วก็ Mazda BT 50 Pro นะครับนะฮะ ก็ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ